สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ผม Closed eye Gamer นะครับมาอยู่เกม Need for Speed Payback นะทุกคน อื้อหือเริ่มมานี่ผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะ แบบไม่เยี่ยมอ่องเลยอะเพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ มาคัดนะ คนนี้
Okay.
ผมไม่อ่าไปดูในเรื่องแรกๆมาคร่าวๆนะครับ ก็คือว่าแบบเหมือนเรียกอะไรมันจะมาทวงรถหรือนี่คืนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่อันนี้ก็คือมันมาแข่งรถนะครับ แล้วก็ใช้รถคนอื่นนะ และอันนี้แม่งก็มาดูถูกอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าไม่ได้ก็ฆ่าตายแน่อะไรแบบเงี้ย
Do you suspect anything?
ไป ผมเพิ่งมา ผมเพิ่งโอ้โห เมื่อกี้ เพิ่งมารู้เมื่อกี้ว่ากดชิปคือในโตนะ นี่ยังขำเลย หาปุ่มอยู่ตั้งนานไม่รู้กดอะไรนะ โอ้โห รถยังสวยนะครับ ภาพนี่แบบ โอ้โห แบบตะงานตามากอะชนได้ชนนะครับ ชนแม่ก็ทิ้งไปนะ หยอกหยอกนะ มาเริ่มมาต้องได้ที่หนึ่งเลย ผมอะบอกเลย วิกดผิด โอ้โห กดผิด ผมชอบไปกด ดับเบิลยู เอส ดี อ่ะแม่งเอ้ย
You've got to hit the rendezvous point at high speed. We've only got one shot at this. Once you hit that jump, there'll be no turning back.
โอ้โหโหยกดที ไม่กดละ <laughs> เบรกมือไม่กดละ
Rendezvous. You better be in position.
I'm almost there.
Almost.
อุ้ยเนี่ย ผมเล่นไม่เป็นมา ยังไงวะ อย่างกับเล่นเกมตู้นะแบบนี้
This is it, guys. Don't mess this up.
โอเคโอเคโอเคครับ เริ่มได้แล้ว เริ่มได้แล้ว
Coming in hot.
เอ้า มาว่ะ เฮ้ย โอ้ย
Jump a two million dollar hypercar. Check.
Can I mention again how much I hate you?
That's our paycheck.
ผมมาอะไรตรงนี้วะเนี่ย มาคนละเลนกับเขาเนี่ย ประเด็นอะโอ้โห โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตามเราตามหลังเขามากเลยครับตอนเนี้ยเอ้ย กดผิด เอาตำรวจ
Jess got cops on my six.
Keep moving. I'll be right there.
จัดไป อุ้ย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 
Whatever you're thinking of, stop.
ใจเย็นใจเย็น
You're bringing the car back to me right now.
He mad?
Oh, he mad.
เอ้ย เฮ้ยผมกดอะไรของผมเนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ยเลยเทต้องเป๊ะอ่ะบอกเลย เออไปดิไปดิไปดิ เฮ้ยเอ้าเฮ้ยหายไปไหนวะเฮ้ยโอ้โหแม่งเข้า cutscene พอดีเมื่อกี้
Jess, where are you?
รถหายเฉย มาว่ะมาว่ะ
Jess?
โดนรวบนี่เพื่อนมาช่วยแล้ว
Got your back, big guy.
เอา
One down, half a precinct to go.
You worried?
เหมือนเพื่อนเขาจะ
Never.
ช่วยอ่าดักให้นะครับ
Copy Adam thirteen, stay on the M five.
อุ้ย โดนเรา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 โดน อืมโดนต้องเพิ่มแมกกัสสักหน่อย
They're gonna lock down the whole sector. Better get rid of them fast.
Got them on the hook. Gonna lead them away from you.
อุ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหอะไรของกูเนี่ย เดี๋ยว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 
Copy Adam thirteen, all standard pursuit tactics are go for the M five.
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นครับพี่น้องใจเย็นนะอย่าเพิ่งโกรธผมนะครับทุกคนผมเล่นไม่เป็นจริงนะ เอ้าจะไปกดจะไปกดในโตไปกดเบรกเฉย
Morgan, why haven't you got the car to Brad yet?
Still got a few cops on me. I gotta find a way to disappear fast.
I've got an idea. Ty, Jess, come to me.
On my way.
See you there.
อุ้ยชิปเลยชิปเลยทีนี้
I'll get you for that.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบโดนจับเลยเมื่อกี้
Where are you? I'm almost there.
ไป ครับ
Me too. Mac, you got this?
โอ้ยภาพสวยมากนะเกมนี้
The hell out of here.
จัดไปเหินโอ้โหผมนี่ชนแรงแหก ลานอะ
We got this.
ชนแดกไอ้ชนแหลกแหกด่านดีกว่าดูแล
Time to get the price to Rav.
จะหนีรอดแล้วนะ
Bring it home, bro.
I'll keep the cops busy, Kai.
แล้วก็มาแข่งต่อนะ
Go!
ครับ
Nice driving, Morgan. Glad I took a chance on your crew.
จัดไป
Tyler Morgan, twenty-three years old, mother Sylvia Morgan, father unknown, so sad, six months in juvenile for reckless driving.
อุ้ยโดน อะไรอ่ะ ไม่รู้โดนอะไรนะครับเมื่อกี้
I'm the best racer in town in one of the fastest cars in the world. Good luck catching me.
You don't want to roll that dice with me.
หักหลบปั๊บโอ้โห ชนแหลกแหกด่านจริงชื่อคลิปโอ้ยใจเย็น ผมอยากเล่น ดับเบิลยู เอส ดี มากกว่าอย่างนี้มันไม่คุ้นเลยว่ะ
What the hell?
What's going on?
I'm on my way.
อ้าว
Right.
เพื่อนไอ้ที่เป็นอู่ซ่อมรถเมื่อกี้นะ
Here, I saw them take
เป็นคนทำรถให้
Thank you, officer.
ตายหรือเปล่า
What have you done?
Didn't Rev tell you what's under that hood? My buyers are paying a fortune for it.
You'll never get away with this, Navarro!
Cops are on their way. The house sends their regards.
ไปแล้ว
Hey, what happened here?
Navarro. Mac, get him help. I'll draw the cops. But go!
ตามใครอ่ะ เอาเฮ้ยตามใครเนี่ย
Ty, what are you doing?
Drawing the cops away.
Come on, that's my job.
อ๋อตาม ตำรวจไปนะ
I brought Navarro on board.
มันน่าจะเป็นเหมือน
This is on me. Just get Mac and Rav to safety.
ไส้ศึกหรือเปล่าคนนั้น อะ
I've got a police scanner and Rav's G P S tracker. At least let me help you. Head towards the spillway, but you've got to hurry. Cops are locking down the sector.
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวนะ
That's it, you bastards! Come at me! Come at me!
อุ้ย
One Lincoln thirty, please provide location.
เอ้า ไปทางนี้เหรอก็ไม่บอกโอ้โหเอ้ยอะไรอยู่มันอะไรวะผมผมเริ่มงงงวยแล้วตอนนี้
Cop, straight ahead.
ยังไงวะเนี่ย
Right. All available units, please respond.
เออมามาอุ้ยโอ้ยโอ้โหเลี้ยวผิดไอ้ชนแหลกแหกด่านไปดิ
You're halfway there, Ty. Don't give up.
เออ
Lots more roadblocks. Hard right, then a left at the next corner.
เฮ้ยจะโดนแดงจะโดนแดงครับจะโดนแดงโอ้โหโดนแดงแน่เลยว่ะโดนไหมไม่โดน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 ได้อยู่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 
Copy, Adam thirteen. Do you have a location update?
เกือบแดงเมื่อกี้
Keep going towards the spillway.
เอา
Watch it.
ชิบหายอือหือ
Doesn't matter. Is Rav okay?
I'm not sure, Ty. Uh,
He'll make it.
เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยแดกบ้านคนอิ่มอร่อยอันนี้โอ้โหโอ้ย
Almost there.
เอาเอาชิปชิปแล้วชิปแล้วชิปแล้ว ชิบหาย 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 ยังไงเนี่ย เดี๋ยว
Too easy.
เอ้า ไปไม่ได้นะ เออ ไปได้อยู่ อ๋อ กดผิด อ่ะโถเอ้ย ก็นึกว่าอะไร ไปดิ
All units be on the lookout.
Cops are off my back. Your plan worked, Jess.
You're doing good, Ty, but now's not the time to relax. The cops have massive backup incoming. They're putting the entire city on lockdown.
Jess, I got unmarked cars on me.
What? Where do they come from?
ตำรวจนี่โอ้โห พึบอ่ะ ผมบอกเลยอ่ะ ดูล่าง ล่างซ้ายแมปก็ได้ เอ้ย ล่าง ล่าง ล่างซ้ายอะ
Boxing me in.
เกือบ โอ้โห ชน ชนเอา ชนเอานะ เอา เอา ยังไงอะ
The hell?
Where's the car?
Lena Navarro.
รถอยู่ไหนโดน
She played us both into
อ๋อเขานั่นโดนรถโดนขโมยนะ ครับ
Did she?
รถน่าโดนขโมย
You're useless to me. Enjoy prison. Although, you'll want revenge. So will I. Yeah, th- this'll work. You'll be the ace, but I'm the one who holds the cards.
What are you talking about?
Hear that? Cops are almost here. Go to jail or work for me.
เหมือนกับว่าจะเหมือนพาเราเข้าคุกหรือเปล่า
Eat, sleep, drive when I say, and when the time is right, you'll get what you want.
ถ้าผมแปลผิดบ้างก็ขออภัยนะครับทุกคน
Do I have a choice?
มันก็จะให้เลือกนะ
There's always a choice.
ให้เลือกทำงาน ทำงานให้เขาหรือว่าอันนี้ หรือว่าแบบไปเข้าคุกอะไรเงี้ยหก
Get in.
เดือนต่อมา
So you pull up makes for a real sweet ride. What do you think?
Welcome to Fortune Valley ว่ะ
How much does it cost? How fast can it hit a hundred? I tell you what I think. I see potential.
อื้อหือรถ
I see the knife's edge of control, that split second where I put everything on the line. I see myself winning it all.
Morgan! The boss would like his car now.
Yeah. I'll be right there.
เป็นเด็กเสิร์ฟเลยหรือเปล่าเนี่ย ฮะ เป็นเด็กเสิร์ฟหรือเปล่าเนี่ย
Let's have a little fun.
The boss is meeting some big player from the house today. They're taking over the city block by block. Boss's car better be there when it's over.
You kidding? I got some speed trap times I've been itching to post.
มันเลี้ยว ดิฟยังไงผมลืมแล้ว
It's not every day I get to take Greer's D B eleven for a spin.
อ๋อ ดิฟเครื่อง ดิฟฝั่ง นี้
That's what the boss gets for hiring racers.
โอเคโอเค โอเค
I don't race anymore, remember? That's the deal. No more racing or my ass goes straight to jail.
เอาเอาเอาอย่า อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ใจเย็นใจเย็น
Oh, too bad. The house pays big money for dupes to throw Races these days. You don't even need to compete anymore.
Huh. What's the point if they tell you who wins and who loses?
Money, bro!
แหม่ครับคอมเลนอีก
Real money.
ไปตรงเลนที่ไม่นี่ เฮ้ย เออ เอาว่ะ เอาว่ะ มาดีว่ะ กูเดินต่อมาแล้วมาดีเฉย สปีดรัน จัดไป
Let's see how fast this baby can go.
เฮ้ย โอ้โห เกือบ ผมว่าถ้าไปแต่งรถได้แบบ ได้แบบเร็ว มากๆเลยนะ
Damn, that feels good.
อุ้ย โอ้โห ล่วงเลยครับผม ขับปุ๊บล่วงปั๊บเลยเมื่อ กี้
What do you say?
เร็วเกินไป
Give you this guy's number.
Not interested.
กด C เหรอ ทำอะไรได้ อ๋อ โหมดไกลขึ้น ไม่เอา ผมว่าโหมดเดิมแหละเนี้ย
Time to kick it up a notch.
อุ้ย อื้อหือ แตกหนึ่งเลย อ่ะ จัดไป มันจะให้ฝึกเราขับรถนะครับ ให้เราฝึกขับรถนะ
Tyler, where's my car?
Don't worry, Weir, I'm not stealing this one.
Is that how you treat your friends, Tyler?
อุ้ย
Huh?
อื้อหืออะไรวะเนี่ย
Wow. No wonder your crew deserted you, huh?
เลี้ยวหลังผมวะ เนี่ย
That's not how it went down.
Yeah, I bet they can't wait to hear from you, huh? Your perfect heist fell apart and your whole crew became the most wanted little gang in all of Fortune Valley.
เออหือ รถ อึดเหลือเกิน
Miller's had to sell out driving petty criminals to make ends meet. I even heard a little rumor that McAllister's driving for the house these days. And your mechanic? Ah, poor old Raz. You think they'll ever take your calls again?
จัดไปครับ โอ้ย เลี้ยวไม่เป็นนะผมเลี้ยวไม่เป็นเดี๋ยวกันต้องไปเล่นมาเรื่อยๆนะ โหใหม่จัดอะผมบอกเลย
Tyler, come on, listen to me. I'm the only friend you got right now. You will get your revenge on Navarro, and I will get my car back.
ใหม่ขนาด ไหน ดูจากการที่ผมขับรถเมื่อกี้เลยอะ หืม
But you have to be patient,
แบบสุดจริงๆอะ
understand?
เมื่อกี้
The pieces are just about to fall into place. Okay, I'll take that as a yes. Now get back here before I fire your ass.
นี่ไงเอ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยกดอะไรวะเนี่ยเอาละมาโอเคฟุกนะครับผมเมื่อกี้นี่ไงเขามันมันตามหารถให้เขานะ
Sticking where?
ใช่เลยใช่เลย
Take it from you.
สำเนาถูกต้องเหมือนอันนี้ก็ทำเนียนนะครับไม่ไม่ใช่รถมันแต่จริงๆคือรถมันนะอ้าวบอกให้หยุดเฉย
Enjoyed the ride, Tyler? Look, now's not the time, kid. I say when the cards get played.
It's been six months.
Get out. If you so much as dinged my car, I'm knocking you down to garbage truck duty.
ไปแล้วทิ้งมันอยู่คนเดียวอย่างเศร้าเลยโอ้โหแต่ละคันน่าโดนจริงๆอ้าวเอาโหนึกว่ารถตัวเองที่ไหนได้คันนี้จบเลย
Ty, time to go. Ugh, just a quick drive home, then I can finally get out of this
รถตัวเองกับรถเมื่อกี้นี่คนละเรื่องอ่ะผมบอกเลยอะรถเขารถเรานี่คนละเรื่องอ่ะ
Tyler.
Hey, bad news, bro. Boss
แต่เรามีในโตนะครับเราก็มีในโตนะเออ
Type you drove yesterday.
What? I did not dent that Jag.
เอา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 จะเลี้ยวไปไหนเนี่ยโอ้โหฟังเสียงก็ รู้นะ
Look, man, you gotta help me out. I'm two months late on rent.
Hey, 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 you think I made of money? Did you see a Porsche badge on my ass? It's your crap, bro. Deal with it.
ได้แค่หน่อยเดียวนะโอ้ยลืมดูโทษดูในโตนะผมเนี่ยเอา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 
Racers, this is your
รถเสียละหรือไง
You're listening to the voice of the streets, streaming at you from the wilds of Fortune Valley. The streets are calling. They're full of tired.
ไม่แน่ใจนะว่ารถรถจะเสียหรือไม่
You're not part of the rat race, are
เอาง่ายว่าเสียงแย่กว่าเดิมอะบอกเลย
Who among you can tame this city? Who among you can handle the rush? Do you have what it takes? Tis the season
ตำรวจนะเมื่อกี้
The Outlaws Rush is coming to Fortune Valley. Only the best of the best can run it. Only the best of the best will win it. Could it be you?
The Outlaws Rush? Yeah, as if.
จัดไปครับไปเรื่อยๆเอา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 
Can't keep going like this. I should be out there taking on Navarro. I'm wasting my time with the gambler.
โอเค รู้เรื่อง ชนหน้าบ้านมาหนึ่ง ที
It's Ty. About those street races. Give me the number.
บ้านเขาหรือบ้านเราเนี่ย บ้านเราแหละมั้งผมว่า
So, I hear we got a wannabe contender to race for the house, huh?
Yeah, just give me a time and a place.
เอาว่ะ
Whoa, whoa, slow down. You think the house hires just anybody? You have to prove yourself first.
ให้ไป ที่ตรงที่แข่งนะครับ
Show me what you've got in some races around town and you'll get your shot.
มีแมปไหมอ่ะ เออ มีแมปเนี่ย จัดมา ไม่เอา ไม่ใช่ เดี๋ยว นี่ อันนี้ remove เลย X โอเค แหม ผม เขาเรียก อ้าว ผิดทาง นี่มันทางนี่ว่ะ โทษ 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 ถอยหลังครับ ถอยหลัง moonwalk moonwalk ไปหมดแล้ว ส่งเสาฟงเสาไฟเนี่ย เอาก็เลี้ยวเกินไปบางที ตัดไปครับ ปูดไปเลย เดี๋ยวปั๊บ อือหือ เราจะดิฟสักหน่อย โอเค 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 ขับดีๆ ขับดีๆ เดี๋ยวเป็นเรื่อง เดี๋ยวเป็นเรื่องเอา มีเลนเดียวซะด้วย อ่ะ จัดไป
Racers, this is the voice of the streets. The streets continue to whisper to me. They whisper of races where the least likely contender wins, where the strongest racers make that one critical mistake to give up victory.
จัดมาถึงแล้วครับ เอ้า แล้วกดอะไรต่อ
It's not unheard of to win on the long odds once, but what do you say when it happens again the next night, friends?
ให้เราจอดรอเหรอหรือว่าไง
In Westside, and then again in Boomville, and again in Lakeside?
อ๋อ นี่ไง จอดมาใกล้ก็กด E เลยครับ โอเค ไม่รู้ว่าได้ที่เท่าไหร่อ่ะ เอาเต็มที่
Okay, big shot, time for your first test.
มาดิ
Win and you'll move on.
อ๋อ อันนี้คือแบบเทสแรกอะไรเงี้ย ทดสอบแรก ให้มาแข่งแบบสนามแบบนี่อ่ะ สนามนี่แหละ
Let's do this.
สนามรถธรรมดาเนี่ย โห ชนแหลกแหกลานอะ
Out of the way.
นี่ไง มาดิ มาดิ เฮ้ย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 มาดีเฉย เอาเอาเอาไม่เลี้ยวนะครับ
Good pass.
จัดไปฮะ จัดไป เอาว่ะ มารอบแรกมี มีชัยมากว่าครึ่งว่ะ เฮ้ย มาดิ
Come on.
เอ้ย ในโตไม่ได้ใช้ ใช้สักหน่อยแล้วกัน สวย เฮ้ย หืม เอา เอ้ย ไปหมดเลยเฮ้ เอาเอาตั้งตัวไม่ทันเลย ชิบหาย ที่ห้าเลย โอ้โห ไม่น่าเล่นเลยทุกคน ฟินิชแล้ว อะไรวะ เอาใหม่ได้ไหม
Can't believe I lost that one.
ต้อง โอ้โห มา โอ้โห mission fail อีก restart เลยครับ คนเรามันต้องมีพลาดบ้าง ใช่ไหมทุกคน อื้อหือ เล่นซะ ตาย ตาย
Go time!
อุ้ย อย่าเพิ่ง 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 อื้อหือกดผิด จะไปกดในโตซะหน่อย อะไรวะ เอ้ามันเลี้ยวยังไงอะ โอ้โห มาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว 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 อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ฟุกแน่ๆเลยใช่ไหม อ่า มาดิ เนี่ยมันไม่เลี้ยวให้ผมอ่ะ ผมนั่งงงอยู่เหมือนกัน อ่า รีบรีบไปดีกว่า รีบไปดีกว่า ทำเกมหน่อย
How did you all pass me? How?
จัดไป ไม่น่าทันนะผมว่าดูแลว
Should hit the garage after this.
นั่นนะไม่ทันจริงด้วยไปกันหมดแล้ว หมุนทีเดียวรู้เรื่องเลย เอาใหม่ ไปรอบสามจัดการ
Just fantastic. I got this.
เดี๋ยวแบบคู่เป็นคู่เป็นคนเนี่ยมั้ง
Excuse me.
เฮ้ยมาว่า เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะ พอเลี้ยวแบบเป็นผู้เป็นคนแม่งเล่นได้เฉยเลยงงจัดเลย อะไรวะงงมาแล้วพอเลี้ยวเป็นผู้เป็นคนแล้วแม่งได้เฉย อะไรครับเนี่ยโอ้โห
I've got this.
ไม่อยากจะเชื่อ นำห่างแบบโอ้โหไม่รู้จะห่างไงอ่ะรอบที่ห้าเป็นไงครับทุกคน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ชิปหายเลย อุ้ย มาดิ ก็มาดิกูก็ไทเลอร์นะไทเลอร์อยู่นะเออไทเลอร์อยู่นะเออไทเลอร์อยู่นะเออตายก็ยังได้นะเออ มาดิครับผม
That's how it's done.
เมื่อกี้ต่อให้เลยเออโอ้โหแม่เอออะไรน้องตะเกิน ก็จะได้นะ
Okay, okay, not bad.
เนี่ยตาแทบ กระเด็น
Maybe the house can use someone like you. The better the racer, the more convincing it is when you take the fall.
โอ้โห ชิบหาย เอ้ยเกือบ
You know I'm good enough for the house.
เจ็บไม่ได้เลยนะครับ
Maybe, maybe not. You had one good race. Might have been a fluke. I've got you signed up for one more race with some serious contenders. Do well there, and it'll mean something.
โอเคทุก คน
Consider it done.
รออันนี้เสร็จนะครับ ดูดิ ไงต่อเรา โอเคครับ ก็ เราจะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าใครชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ ก็ Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งกิ้งๆผมแล้วนะ ส่วนคลิปหน้าเนี่ย ผมจะมาเล่นเกมอะไรก็แล้วตามทุกคน ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย โอ้โห เล่นซะ เลี้ยวไปเลี้ยวมาชนแหลกแหกลานเลยทีเดียว